ถึงเราจะไม่ได้อยู่ถึงเราจะไม่ได้แบบอยู่ในสถานที่เดียวกันอยู่คนละสถานที่แต่ว่าเราก็ช่วยกันตลอดนะคะ เขาน่ารักจริงบอสเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงเราปะ เขาปิดเสียงเราด้วยปะ ถ้าเขาได้ยินเสียงเราหนูจะไม่ชม <laughs> ไม่ให้เขาได้ยินหรอก <laughs> ฝากกดด้วยนะคะตัวละ390ส่งฟรีนะคะทุกคน2ตัว690เขาได้ยินเหรอโอเคงั้นไม่พูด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 พูดขายของขายของขายของ แค่นี้เนี่ยเขาก็น่าจะ happy แล้วคือเขาเป็นคนสอนหนูว่า คือเขาบอกว่าหนูอ่ะมีคนติดตามเยอะใช่ปะใน TikTok 7 ล้านใน Instagram 3 ล้าน อุ้ยขอโทษค่ะ I love TikTok แล้วก็ในบ้านเนี่ย1 ล้านแบบคนติดตามเยอะแต่ว่าหนูไม่ค่อยลงโซเชียลเลยเขาก็เลยบอกว่าให้หนูลงโซเชียลเยอะๆใช่หนูก็เลยเถียงเขาบอกว่าการที่เราอัพบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวคนก็เบื่อ แต่เขาก็เป็นคนสอนหนูว่าคนไม่เบื่อแต่วันนี้ <laughs> คนดูเยอะ เขาคงขิงหนูไปได้อีกนานว่าเห็นไหมไม่เชื่อเขาอย่างนี้ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะได้แล้วเหรอ เปิดเสียงด้วยไม่ได้ยิน
ได้มาแล้วจ้า
เก่งมากสุดยอด ปรบมือบ้านสวยมากได้โฉนดแล้วเย้ เย้ เก่งจังเลยอะ
เอาไว้
โคตรเก่งเลยอะ
พักพิง เอาไว้พักพิงยามวิกาล
เก่งมาก
สรุปเมื่อกี้บอสได้ยินไหม
ดีใจปะไม่ดีใจหรอหรือว่าดีใจอยู่ข้างใน
ไม่ได้ยิน ก็ไม่ได้ยินครับหมายถึงเมื่อกี้นินทาผมเหรอ เมื่อกี้นินทาฉันเหรอ
20,000 ไม่ได้นินทาก็บอกว่า คนมาดู20,000คนเนี่ยก็คือเธอก็จะได้ขิงฉันตลอดไปแล้วไงว่าการไลฟ์บ่อยๆอ่ะ มันดี
ดีมันดีแน่นอนถ้าเราไลฟ์ตลอด
ฉันก็จะพูดไม่ได้แล้ว เรื่องโซเชียล ต้องยอมเขาเรื่องโซเชียลนะคะ
แน่ก็ต้องดี ต้องฟังพี่นะน้องหนูต้องฟังพี่นะน้องเข้าใจไหม
เขาบอกว่าพี่แน็กชาลีมาสวัสดีค่ะพี่แน็ก
จริงเหรอ
มาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ว่าดีเออวันนั้นก็โดนปั่นหนักกันนะเราอะ
วันนั้นก็บอกวันนั้นที่ไลฟ์กับบิ๊กก็บอกคนนู้นคนนี้มาดู
<laughs> มีมาจริงหรือเปล่า
อันนี้แล้วอันนี้คือได้โฉนดแล้วแล้วยังไงต่อก็คือ รอ built-in
ก็รอ built-in แล้วก็สร้างเพิ่มอีกในพื้นที่ข้างหน้าอีกที่มันเป็นพื้นที่เปล่าอ่ะก็จะสร้างเป็นห้องพักเอาไว้แบบให้แดนเซอร์นักร้องมานอนเวลามากรุงเทพอะไรเงี้ย
แล้วระยะเวลาอีกนานปะ กว่าจะแบบได้เข้าไปอยู่อะ
น่าจะ2-3 เดือนนู่นแหละกว่าจะได้อยู่จริงๆอ่ะ
แป๊บเดียวแหละ2-3 เดือน แต่งแบบไหนอะ ขอสีขาวได้ปะ
จะเน้นแบบไม่เน้นแบบเวอร์มากเอาเป็นแบบ lean
ก็ไม่ได้เวอร์ฉันชอบสีขาวไง clean clean สีขาวเวลาถ่ายรูปแบบมันจะได้ถ่ายรูปสวย
ค่ะ ไม่ไปเซ็นเขาก็ถอยหลัง
ฉันอยากไป
อ๋อใครป่วย
ซึ่งนี่
ได้ครับสีขาวจะจัดให้แบบเลิศๆฉ่ำๆ
ขอบคุณค่ะ ขอโซฟาขาว แล้วก็กำแพงขาวสวยๆ clean ๆแล้วไปนั่งแล้วก็แบบ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไปเลือกเองเลยไปเลือกเฟอร์นิเจอร์เลยจบ
เหมือนเป็นเจ้าหญิง เหมือนเป็นแบบ คนสวยคนหนึ่ง
FC บอกเขาไปเลือกเองถ้าเกิดจะขนาดนี้เราไปเลือกเองเลยโซฟาสี built-in
อุ๊ยแม่ฝากชาร์จโทรศัพท์ให้หน่อย นี่อันนี้มันปลั๊กนี้น่าจะไม่ได้มันต้องปลั๊กตรงนู้น
อ้าวโทรศัพท์อันนี้ไม่ได้ใช้
ใช้อันไหนใช้แต่ว่าเหมือนแบตมันหมดเพราะไม่ได้ชาร์จไว้ไงเมื่อกี้ <laughs> ไม่เบนไม่ได้ชาร์จ power bank ไว้แล้วแบบไปใช้ชีวิตทั้งวันแล้วก็แบบหมดแบตหมด
ใช้ชีวิตทั้งวัน
ใช้โทรศัพท์ยังไง
power bank ก็หมด
ใช้ชีวิตเลยขนาดนั้นทั้งวัน
ไม่กล้าชาร์จตอนนอนไงกลัวมันแบบบูม อยู่บ้านคนเดียวไงก็เลยกลัว เอาถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมามันไม่มีใครช่วยนะ
กว่าบูม
ใช่ ถ้าแบบชาร์จแบต power bank ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วมันบูมอ่ะใครจะมาช่วยฉันทันถูกปะฉันอยู่บ้านคนเดียว ฉันก็ต้องไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยง เอ็นนะได้สองพิเศษคะสี่ได้ค่ะทุกคนถ้าสั่งสองตัว สายตาก็ยังไม่ดีอยู่เนี่ยถึงตอนเนี้ย
คือภาษา คอนแทคเลนส์นะ
ใส่อยู่เนี่ยคอนแทคเลนส์
แว่นตาก็เบี้ยว นั่งทับแว่นตาตัวเองยังมาหาว่าเรานั่งทับอีกงง
แม่ลองเปิดเสียงอันนั้นดังๆหน่อยดิ ใช่มันจะได้ยินชัด
มันจะไม่สะท้อน
ไม่เพราะมันอยู่ไกล เบากว่านี้นิดนึง <laughs> ก็ดังโพดเปิดลำโพง
ดังโพด
เนี่ยติดภาษาอีสานแล้ว
ดังโพด
พอไหมพอไหม พอ ไหม
ดังโพด
อยู่กับเธอบ่อยไงติดภาษาอีสาน
มันก็ดังโพดนะครับ
ดังเกิน
ดังมันจะได้เปี้ยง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 
คือแม่พูดอะไรอ่ะบิ๊กได้ยินเสียงแม่หมดเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะแม่ไม่รู้หรอว่าตลอดไลฟ์เขาได้ยินเสียงแม่อ่ะ
ได้ยิน เสียงไม่เข้าตลอดไลน์นะ
ทำไมไม่ทำยาดม ให้มันเยอะ
อ่ะเรื่องนี้อีกแล้ว
แม่บ่นอยู่แล้ว
แม่พูดเรื่องนี้ประมาณ10 รอบแล้ว
แม่ผมพอดีแล้วอีกมหาศาลเลยไม่ต้องห่วงทีนี้
อะไรวะอ่ะ
พนะ
เธอจะลงเป้าถ้าเธอจะลงเธอก็ลงได้เลยนะ
ได้ยังได้อยู่เดี๋ยวไปถึงบ้านจะไปแต่งหน้าต่อเนี่ย
ๆ
เกรงใจไง เกรงใจบิ๊กไงเขาเหนื่อยไงทุกคนเขาทำงาน แทนที่จะเอาเวลานี้ได้ไปนอนพักผ่อน
โอ้ยเขาไม่เหนื่อยหรอก บางวันเขาวิ่งงาน3-4 รอบ
คือแม่ตอบแทนบิ๊กหมดตอนเนี้ย
3-4 งาน
คุณแม่สู้
งานเดียวเองจิ๊บจิ๊บ
เออ
สู้อยู่กำลังนั่งกดใจอยู่
ตอนเนี้ยคือ5 ล้านใจแม่กดไปแล้ว3 ล้าน
เออเห็นไหมล่ะ
เธอ
อะไร
ว่าแล้วฉันเห็นแม่เธอชมฉันด้วยแหละ ฝากขอบคุณด้วยนะ
ว่าอะไร แม่นกบอก
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
นี่ไงก็ขอบคุณผ่านไลฟ์สดนี่ไง
เจอแม่แค่ครั้งเดียวเองอะ
เคยเจอแม่ตอนมันเกิด
เจอแม่ตอนวันเกิดเธอตอนนั้นอะ
เออใช่ไหม
ใช่ครั้งเดียว
แกก็อาจจะ
เคยเจอแค่ครั้งเดียวที่ใส่ชุดแดงอะธีมแดงอะปีนั้นอะ
แม่เขาบึสบ่นี่ว่ามัน บอก
ถึงแล้วเหรอ ทำไมบ้านอีกหลังอยู่ใกล้จัง
ถึงแล้ว เอามันอยู่ใกล้กันเลยมันอยู่ห่างกันแค่ไม่ไกล
อ้าวเหรอมันใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่หลังนี้ที่เธอเคยมาไงแต่ว่าเธอไม่ได้เข้าไปข้างใน
ใช่ใช่ใช่จำได้จำได้
เปิดไฟนาที
ก็เลยว่าเออทำอ๋อคือแปลว่ามันอยู่ในซอยนั้นเหมือนกัน
มันอยู่นอกโครงการบ้านใช่ไหมอยู่ในอันนี้โครงการใช่ไหมอันนั้นมันเป็นนอกโครงการไง เปิดแอร์ในห้อง
ไม่แต่ว่าก่อนจะเข้าโครงการเนี้ยมันจะมีซอยเยอะๆนี่
ใช่ แต่บ้านเรามันอยู่ อันนี้ไงหลังฟิวเจอร์กันมันก็เลยไปนั่นมันนี่มาง่าย โอ้ยหวานพี่น้องเอ้ย
ไปไปแต่งหน้าไป
ต้องรอช่างตั้งของอยู่นี่ ทำไมต้องไล่เราไปแต่งหน้าวางง
เพราะว่าเขาแต่งหน้าไปไลฟ์ไป
เกรงใจไง
เห็นไหมแม่ตอบแล้วเห็นไหมเพราะว่าเขาแต่งหน้าไปอะไรไปได้ไง
อ่า นี่แฟนคลับเห็นไหม
ก็กลัวเหนื่อยอยากให้แบบนั่งแต่งหน้าแบบพักผ่อน ชิล
เหมื อนให้เดาบิ๊กเนี่ยสนุกบิ๊กแบบดีใจหมายถึงว่าดีใจกับโฉนดอะไรเงี้ยไปดูบ้านอะไรเงี้ยเหมือนภูมิใจนะเนี่ย เราก็ยังภูมิใจแทนเลย
อะไรนะแม่
ๆแม่บอกว่าเหมือนเธอภูมิใจนะที่เธอได้โฉนดขนาดแม่ยังภูมิใจแทนเลย
อ๋อ
ไหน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 
ไม่ใช่เอาขากล้องมาตั้ง
โฉนดอยู่ไหนแล้ววะ
อยู่บนรถ ให้มีหน่อยให้มีหน่อยเถอะสักหลังเล็กๆอยู่ในกรุงเทพจะได้แบบเวลามาได้
ถ้าเบสอยู่ไกลคงหาผลไม้ให้ทาน หูจะให้มากกว่าผลไม้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะอยากกินอะไรนะคะ หนูจะหามาให้
เอาเราผ่าที่อยู่หลังฉัน <laughs> ช่วยด้วยเราผ้า ทุกคนทำไมทุกคนมาดูเยอะจังครับ
แม่ชมไม่หยุด จริง
เก่งนะ
แต่ก็น่าชื่นชมจริงแหละเขาเก่งไงเก่งจริงหนูยังชมเลยหนูยังยอมรับ
แม่เขาชมจากใจ